นี่เราจะมาเล่น Minecraft นะฮะ
แล้วกูจะเข้าเซิร์ฟมึงยังไง
อ่ะ เปิดเซิร์ฟให้คุณดิวเขาเล่นหน่อยฮะ อ่ะ เอาเซิร์ฟไหนดีวะ
แล้วผมจะตามคุณยังไงอะ
เอาแบบ map กระโดดดีไหม
ยังไงอะเอาเลย
อ่ะ Sky Grid นะฮะ
แล้วผมเพิ่งเข้ามาเล่นครับเด็กใหม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว ถ้ามันจะขึ้นตรงหน้าจอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอัดอยู่ปะวะอัดอยู่อัดอยู่
โอเค
รอให้ตูเข้าก่อน
สบดครับผมเด็กใหม่
เด็กใหม่อะแต่ระเบิดบ้านกูพังเละเลยครับ
<laughs> เด็กใหม่ที่เพิ่งเล่นในโทรศัพท์นะครับ
นี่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  นี่ขนาดเด็กใหม่อะเนี่ย
เด็กใหม่ที่เล่นในโทรศัพท์
มันเล่นในคอมไง
ครับในคอมครับก็ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นภาคหนึ่ง
โอ้ texture pack สวยมากเลย
นี่ครับขึ้นแล้ว Nick Lock Gamer ครับ
เข้ามาเลยครับ
มันกำลังเป็นลูกศรขึ้นอยู่อะ
โอ้โห ดู skin สตีฟ
ของใครหรือ
ของเราเนี่ยแหละ ดิวล็อก join game
เอ้ยแกทำได้ไงอันนี้
ก็บอกแล้วไงว่าเรา
ภาพสวยดีอะ
มีเพชรเอ้ยบุตรดี
สวัสดีอะไรยังไม่เกิด
ก็เราเห็นเองอยู่นะ
เกิดแล้ว อ้าวสวัสดีโอ้โห skin หน้าเหี้ยต่อยแม่งมึงอย่ามาต่อยกู
ต่อยแม่ง อย่าต่อยอย่าต่อยดิวอย่าต่อยของเดี๋ยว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 ของเรามีของเรามีอยู่ข้างในของเรามีเรามีของอยู่เรามีของ
อย่ามาตะอย่ามาตะอย่ามาตะ เอ้า อ้าวขอของได้ดิ
ไปเอาที่กล่องไปเอาที่กล่อง
กล่องอยู่ไหนอะ
ตามกูมา
ไปดึงทำไมภาพมันมืดจังขอไฟหน่อย
ไม่ก็มันมืดไงตอนนี้ยัง
มึงพอจะมีหินไฟป่ะ
ไม่มีเลย ขอเรียกทาน
แล้ว นั่นไม่ใช่มันจะเป็นแบบคล้ายๆแก้วน้ำอ่ะ โอ้ยตกตึกตกตึกเลื่อนรถเหลืออยู่ครึ่งเดียว หมายถึงครึ่งหรอมันมีทั้งหมด1 2 3
Texture Pack นี่ทำเรางงอะเนี่ย
มันมีทั้งหมด อะไรคือเพจเจอร์แพ
ไอภาพสวยๆเนี่ยแหละ
เฮ้ยและกล่องอยู่ไหนนี่เหรอ
อย่าผลักเราดิ
นี่เหรอโอ้ยเหี้ยมึงอะอย่าพากู
ขอโทษ
กูจะเปิดกล่อง ของ
กูจะเก็บของ
กูจะเอาของ
อย่าเอาเลยมันไม่มีอะไรมากหรอก
กูเกือบตก
ไม่เป็นไรดิวภาคไอภาคนี้เราปรับเป็น
เย้เคเต็มเลยอย่างนี้ต้องเอาของอะไรมาหน่อย
เทน้ำแม่ง เทน้ำให้แม่งขาดใจตายแม่ง เดี๋ยวเอ็งเอาไปทำไม
อ้าวกูตายจริงเลยของจริง
ไม่เป็นไรตกโลกของไม่หล่น
ฮะ
ตกโลกของไม่หล่นไอเดียวมึงเอาที่ขุดกูมา
ตก
กูจะไปขุดหิน
มึงก็เอาที่ขุดมึงดิมึงก็มี
อันนั้นมันของในเกม
ใช้ได้ไหม
อันนั้นกูจ้างขึ้นมา
โอ้ยเหี้ยกูติดค้างกับบันไดทำไมวะเนี่ย
รู้สึกแมปสกายกิดอ้ายมันทำเราปวดหัว
ใครเป็นคนสร้างวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ
ไม่ใช่เรา
ยากจะตบกระบาลคนสร้างมาก
เนาะอยากตบมันมากเลย
มึนหัวไอสัตว์แทนที่จะสร้างแบบสว่างสวัย
เดี๋ยว
แสงจ้าอันนี้มืด
มันต้องมีตอนเช้าเดี๋ยวมันต้องมีตอนเช้า
อันนี้มืดเหรอเนี่ย
อันนี้กลางคืนอยู่
โอ้โหนี่กลางคืน
ตอนนี้ก็ประมาณ
สาธุ
เที่ยงคืนมั้ง
เดี๋ยวแล้วจะ
เฮ้ยตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว
กระโดดข้ามไปยังไงเนี่ย
ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วดิว
นี่แล้วจะกระโดดข้ามยังไง
ก็ต้องวิ่งอ่ะ ต้องอาศัยความสามารถพิเศษเฉพาะตูด
บ๊ายบาย
อาศัยความสามารถพิเศษเฉพาะตูด
โอ้โห ตกโห นี่ขนาดเกิดนะเนี่ย ลงมาเกิดลงมาตายวะเนี่ย
น่าจะลงมาตายนะฮะ
กินไม่ได้หรือ
เออ
กินของไม่ได้เหรอ
อย่ากินดิวอย่ากินใจเย็นๆ
กินไม่ได้
กดค้างกดค้าง กดที่เมลอนแล้วกดค้าง แค่นั้นแหละ
อร่อย เอาของหาย เมื่อกี้กูหยิบมา6 อันนะ
เดี๋ยวมึงอยากให้มันมี monster ไหมพวกคลิปมง creeper อยากให้มีไหม
โอ้จัดไป
โอ้ได้เลย ไม่ปฏิเสธ
แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนอะ
แล้วข้างหลังคุณเองเนี่ย
กูก็ว่าอะไรมันเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะปรับให้มี monster ให้เอาปรับอยู่แล้วนี่แหวโอเคมีแล้วไปตะลุยประจันบานเมื่อตอนกัน
แป๊ บนึงใจเย็นๆ
สวัสดีครับคุณเอง
อย่าเพิ่งของขึ้น
แบ่งกัน
แบ่งยัง
อ่ะเงาไป2 อันอ่ะกูให้มึง3 อันเลยอ่ะ
Thank you แล้วโอ้ยเหี้ย
ฐานะแข กรับเชิญเนี่ยกูเลยให้เนี่ยถ้าไม่ใช่แขกรับเชิญกูไม่ให้นะ
นิกแล้ว ไปไหนต่อ
ก็กระโดดจำขึ้นไปจนกว่าจะเจอของ
ทำลายกล่องได้ไหมเนี่ย
อย่าทำลายเด้
ก็สร้างใหม่ดีถ้าทำลายไปแล้ว
มันจะตกโลกแล้วเราจะเก็บไม่ทัน
เก็บอะไร
เก็บกล่อง
ก็ไม่ต้องเก็บดิ
เอาของมันก็ไม่ครบดิ
ช่างมันไม่ใช่
โอ้ยมันไม่ใช่แมปเราอันนี้แมปเอาไว้ดูเล่นๆเฮ้ยเชี่ย
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ลาวานะประมาณ10 นาฬิกาถึง13 นาฬิกา
กูจะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้าคุณมึงเล่นพีพีบ่อยๆไม่ใช่เหรอ
13 นาฬิกาไอ้สัส
ตอนนี้
โอ้เยี่ยม
กูอยู่ณบ้านแล้วฮะอยู่ณจุดเกิดแล้วฮะจังหวะนี้
รอแปะ โอ้โห ลงมาตายอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไม่ใช่บ้านเรานะแต่ว่ามันเป็นมันอยู่ใน map มันอยู่ใน
จุดเกิด
map อยู่แล้ว
ไอ้ที่นี้เอ้ยโอ้โหมันจะสว่าง
ถ้า
ได้ยินเสียงอะไรมาอยู่ด้านหลังแถวๆใกล้ๆนี่แหละ
เราไม่ได้อยู่กับคุณเอง
What the fuck อ่ะพระอาทิตย์ตก
ถ้า
พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้น
นี่ถ้าคุณ
พระอาทิตย์ขึ้น
ถ้าเองเจอ map Hard Park Ground แล้วเองจะร้อง
ทำไม
ยากโคตรกูยังเล่นไม่ผ่านเลย
กูอยากรู้ว่าตอนนี้มึงอยู่ไหน
อยู่ในบ้านจุด respawn
นี่แล้วทำไมกูไม่เห็นชื่อมึงอะ
กูยังเห็นมึงอยู่เลยไอ้มึงลองฆ่าตัวตายกลับมาที่บ้านดิ
อยู่ไกลหรือ ก็ตอนนี้กูอยู่ที่บ้าน
สวัสดีครับทำไมได้ยินเสียงอะไรอู้เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นมาตรงบันไดมาตรงบันได
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรบันไดหลุดเหรอ
วางบันไดวางบันไดเมื่อกี้เราขุดเอง
อ้าวแล้วทำไมกูไม่เห็นมึงอะ
หันมาข้างหลังหันมาข้างหลัง
สวัสดีไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นนะเนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้อะไรเนี่ย อย่าต่อยอย่าต่อย
มึงหายตัวปะเนี่ยดูดิมึงมาดูดิอะ
ไม่ได้หายตัวตอนนั้นเราเล่นกับนั้นเราก็บั๊กเหมือนกัน ไม่เป็นไรขอแค่เราเห็นเองก็พอ
เดี๋ยวขอกระโดดก่อน
อ๋ออย่าต่อย กูบอกว่าอย่าต่อย กินเมลอนแป๊บ อย่าต่อย
ต่อยมั่วโดนด้วย
อย่าต่อย
ต่อยมั่วโดนด้วย
จะตายอยู่แล้ว
นิกอย่าเพิ่งนิกอย่าเพิ่งนิกนิกนิกกูไม่รู้มึงอยู่ไหนนิกลองตดนิกมึงลองเปิดประตูใหม่ดิ
กูจะตายอยู่แล้วมึงรู้ไหม
เออเปิดประตูดิ นี่ไอสัตว์
มันไอ้นี่มันบั๊กตอนนั้นเราเล่นกับนัดก็บั๊กเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวกูออกเข้าใหม่แล้วกัน
เดี๋ยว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 ฆ่ากูก่อนหน้ามึงเลยฆ่ากูก่อน
จัดไป
กูพูดเล่นไม่เป็นไรกูพูดจริงเลย
แล้วมึงจะเกิดให้กูเห็นไหมเกิดยัง
เล็ก ฆ่าก่อนไม่ใช่ไม่ใช่เอาเข้าเกม
อ้าวหวัดดี
What the
โอ้ look you fuck
อย่าฆ่าตูนะ
โอ้ตูเลือดไม่เต็ม
อย่าฆ่าหนูนะคะถุย ดิวเมื่อกี้เราเห็นเหล็กเว้ย
เหล็กอยู่ไหนเออนี่ไง
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ใช่ปะ
เนี่ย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 
เนี่ย แดงเหลืองอะเหลืองอ๋อยเลย
ไหน อันนั้นทอง
แล้วนี่ไม่ใช่เหล็กแล้วเนี่ยไอ้เหลืองเหลืองเนี่ย
ทองอย่าไปขุดใช้ที่ขุดหินขุดไม่ได้อย่าแม้แต่จะคิด
แล้วเราจะไปไหนอะ
เฮ้ย redstone สวยอะ
เพิ่งเห็นเหรอเดี๋ยวกูจะจัดการให้
เห็นเป็นชาติแล้วอย่าขุดอย่าขุดอย่าขุดขอร้องขอร้องอย่าขุดเลยที่ขุดหินมันขุดไม่ได้
ทำไม ทำไมอะ
ไม่งั้นถ้าขุดแล้วแตกมันจะหายเฮ้ยตายแน่
ทำไมอะ
ขุดแตกแล้วมันจะหาย ขอร้องอย่าเสี่ยงเลย โอ้โหดิว มึงดู
ช่าง
มึงดูเตา
เตาหน้าหมา NICK ทำไมกูไม่เห็นชื่อมึงอีกอะ ทำไมมันไม่เห็นชื่อแต่ว่ามันเห็นตัวปะ นั่น
กลับมาที่บ้าน
อีกแล้วไอสัตว์อีกแล้วเสียงเปิดประตูนี่ NICK อยู่ไหนตอนนี้
ก็อยู่ตรงดินหน้าบ้าน
ด้านบ้านไหนวะ
ก็ดิวนะ ดินหน้าบ้าน
ไหนว่าดินตรงไหนทำไมกูไม่เห็นมึงอีกแล้ว
งั้นตายแป๊บ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยตก
ตายแล้วนะกลับมาที่บ้านด่วน
ปุ๊บปุ๊บแฟบกูกลับมาแล้ว
กูว่ากลับมาแล้ว
โอ้โหเหี้ยทำไมเลือดกูเหลืออยู่สอง
นี่ไงเหล็กนี่ไงเหล็กอันเนี้ย
ตอนนี้มึงอยู่ไหนอะ
อันนี้เขาเรียกเหล็กดิวเนี่ยอันนี้คือเหล็ก
มึงอยู่ไหนอะเนี่ย
ก็อยู่ในบ้านเนี่ยดิวอันนี้เหล็ก
อ่ะทำไมตรงนี้หายอะ
เนี่ยอันนี้เหล็กเองใช้ที่ขุดหินขุดได้เลยแต่ว่า
แล้วมึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ข้างบนข้างล่าง
ข้างบน บนหลังคา
สัตว์กูไปหา
ลูกอัลลาวลูกอัลลาว เออ
โอ้จะตายแล้วกู
กินเมลอนเด้เฮ้ยเราเห็นเองอะดิว
เมลอนเหี้ยอะไรเนี่ย
แตงโม
เดี๋ยวของหมด
หันมาหันมา มึงไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยกูมองกูไม่เห็นอะ
มึงอยู่ตรงบันได
กูอยู่ตรงบันได
เดี๋ยวเดี๋ยวไหน
เนี่ยกูเห็นบันไดอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยคนละบันไดป่ะ
บันไดเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่แถวไหน
ก็เนี่ยอยู่แถว
ขอบบ้านใช่ไหม
ใช่แถวเดียวกับเอง
นี่ไงขอบบ้านเนี่ยเดี๋ยวกูจะลองตีมึงมั่วๆดูนะ
ดิวเราเห็นเองอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมองข้างบนตรงกล่องตรงกล่อง <laughs> นั่นแหละเราอยู่บนนั้นโอ้ย
ไม่เห็นอะ
เอ็งเห็นเราเปิดกล่องไหม อยู่นิ่งๆยังไม่ได้เปิดเห็นไหมเห็นใช่ไหม
มึงยังไม่เปิด นั่นไง ไม่เห็นมั่งไอ้สัตว์
วิญญาณเปิดวิญญาณเปิดเราไม่ได้เปิดเอ็งโดอะไรของเราไปเนี่ย
โดยเหี้ยอะไรมาคืน
เอาละขอบคุณ
แต่กูจะไม่ใช้มันอีก
คือ ดูลูก
Slender Man น
คุณมึงกระโดดไม่เป็นเหรอครับ คุณมึง
อะไร
กระโดดไม่เป็น คุณมึงก็บอกผมมาเลยครับ
เอาไอ้เหี้ยทำไมเลือดกูมันเอาเลือดเก่าหรือไงเนี่ย
ดูทักษะการกระโดดเดี๋ยว
ตอนนี้มึงอยู่ไหนอะไอ้เหี้ยไปไหนอีกล่ะเนี่ย
เนี่ยดู ก็อยู่ที่บ้านเนี่ย จะไปไหนแล้ว
ยิ่งหากันไม่เจออยู่
เดี๋ยวดูเวลากระโดดต้องทำอย่างนี้
มึงอยู่ไหน
เวลากระโดดต้องทำอย่างนี้ปึ๊บ
แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหน โอ้โห
อยู่ตรงมัน
อ๋อเจอแล้วตรงไหนใช่
ใช่
ทำไมกูไม่เห็นมึงอะมึงเห็นกูไหม
ไม่เห็นเหมือนอ้าวเห็น
คุณมึงเห็นคุณกูไหม
เห็นครับ
ตีกูเหรอ
<laughs> ถูกต้อง
โอ้ยเฮีย
เดี๋ยวเราจะทำ
มึงลองฆ่าตัวตาย มึงฆ่าตัวตายดิ
เดี๋ยวเราจะทำที่
เอ้า มึงไม่ได้เอ็กกูไม่ได้ให้มึงฆ่า
เดี๋ยวเราก็กูฆ่าตัวตายแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ เดี๋ยวเราจะทำที่จุดรองรับให้เวลาตกลงมาจะได้ไม่เจ็บ
เอานิกทำไมกูได้ยินเสียงมึงอะ
ไม่รู้ดิ ได้ยินเสียงตัวเองไหม
ตายกูทำไมสัส
อยู่ข้างหน้าเองเนี่ย
นี่เหรอ
หันอีกหันอีก อีก หน้าเองเลย เออ ตรงนั้นแหละฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย ไม่โดนเฮ้ย
ร้องขนาดนี้ไม่ตายเหรอไอสัตว์
ตายแล้ว
เยี่ยม bye bye
เออ
ไปหาเมลอนแดกก่อน
เมลอนหมดแล้ว
เฮียใครแดก
เดี๋ยวมึงเหลือเมลอน
ไอ้เชี่ย
ค้างค้าง อย่าคูด
เอาทำไมมันเป็นสีขาวอะ แล้วจะเอาคืนยังไงอะ
ฮะใคร ใครสร้างน้ำ
แล้วจะเอาคืนยังไง
เอากระป๋องนี้ไปใส่ไว้ในน้ำเอากระป๋องนี้ไปใส่ไว้ในกล่องเลย เดี๋ยวเก็บเอง
แต่ก็กูลองรับมึงกลัวตาย
มันเป็นไรอย่างนั้นมันไม่ได้
นิกแล้วมึงอยู่ไหนอะ
ดิวเองกดค้างที่
เพื่อทิ้งใช่
bucket เพื่อทิ้ง กดค้าง
เอานี่ไงเจอแล้ว
กดค้างมาให้กู กดค้าง
มันเอียงมึงไม่เห็นนะมันไหลเนี่ยของไหลเนี่ย
<laughs> ค้างเลยกดค้างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจสัตว์ใจเย็น
มาไปข้างบนเถอะไปข้างบนเถอะขอร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้แหละนิกเตรียมรับนะระวังมันไหลหนีนะ
ไรหนีช่างมันกูเก็บทันอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนถ้า โยนมาเลยโยนมาเลย
เดี๋ยวกำลังโหลดอยู่
กดให้มันขึ้นสีเขียวอย่างนั้นแหละ
ทิ้งแล้ว
เอา
เอา ชักช้า
ดีดาดีดา เก็บได้แล้วเย้ เวลาจะเก็บอะดิว มันต้องเก็บที่ต้นปลายน้ำคือก็ต้องเก็บที่จุดที่มึงปล่อยอะเนี่ยเก็บอย่างเงี้ย
แล้วมึงวางแล้วมึงเก็บยังไงอะ
นะดูนะ ถ้ามึงวางอย่างนี้มึงก็ต้องเก็บตรงหัวปลายตรงนี้ใช่ไหม
มึงกดที่หัวปลายเหรอ
เนี่ยดิวสมมุตินะเนี่ย
เอาวาง
วางน้ำไว้อย่างนี้ใช่ปะมึงก็ต้องเก็บตรงนี้ มึงจะเก็บตรงอื่นไม่ได้
อ๋อเอามาดิเอามาดิส่งมาดิส่งมาดิ
แหม เอาไปข้างหลัง
จัดไปเดี๋ยวพอเราเกิดมามันจะได้ไม่เป็นเหี้ยอะไร
อย่าให้หายนะเว้ยอย่าให้หายนะเว้ย หายนี้มันใช้การเยอะมันใช้การได้เยอะนะ
จัดไป รู้แล้วสัตว์
เดี๋ยวเอามาใส่กล่องก่อนเดี๋ยวเราจะทำน้ำ infinity ให้
คือไอ้นี่ไอสัตว์น้ำหกบ้านน้ำหกจากบ้าน ไม่ไหลเหรอ
ไม่ไหลมันไหลแค่8ช่อง
โอ้ยเหี้ยกา น้ำกา
ยาก
อ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวกู
มาเก็บที่ต้นเอามาโยนมาโยนมาโยนมา
ใจเย็นไอสัตว์ ไอ้เหี้ยทำไมมันถอยหลังอ่ะ
ก็อย่าไปกดให้มัน อย่าเพิ่งเก็บ
ไม่เก็บหรอกกูยืนนิ่งๆเป็นชิง
อยากรู้ว่าทางนี้ไปไหน
ทางนี้ก็ไปลาวา
เนี่ยเดี๋ยวทางเนี้ยระหว่างทางนี้ไปไหน
อ้อน้ำ แล้วไงต่อ
คือคิดว่าท่านผู้ชมจะปวดหัวนะสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ดีกว่าโอเค กล่าวท้ายประโยคนี้จะจบแล้ว
Goodbye
<laughs> เป็นการพูดที่ดีมากครับ
เอ้ยดิ๊กพูดดิขอ3คำก่อนไปครับ
ขอ3คำครับ ขอ3คำ
เดี๋ยวนะขออื่นแตกก่อน
ผมให้เวลา5วิ
เอาเป็นไอเดี๋ยวใจเย็นเอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะก็คือ พ่อมึงตาย